ไปเรานี่สร้างรัชกาลที่เท่าใดนี่
นะ
รัชกาลที่เท่าหยัง
รัชกาลที่เก้า
<laughs> ถ้ามาตากแอร์นี่
มันรถไม่แย่เนาะแต่ก็บ่น่าเกลียด มันสบาย
มันไม่ มันไม่หมูอ่ะมันยานผี อู้ลูกพี่พามันยังน้อยอู้เฮ็ดดีแห้งว่ะ พูดนะ พาก่อนไม่ซื้อเหล็กเนาะอู้ จังหมูสังเลยเนี่ยนี่
มาซื้อแล้วมันก็เย็นเนาะ เอ้า รับจ้ะนะ
หมดเวลานั่งแอร์แล้ว
อืม
มากับ
ได้เวลาอันสมควร
อู้มันก็โตนแห้งโพดเนาะทางรถไฟแหมอู้พี่เอ้ยมันก็บ่ค่อยๆไปเนาะ มากับรถเกียร์คันแรงพ่อใหญ่เหลา เพิ่นพามาซื้อเหล็กครับอู้เหล็กเยอะแยะเลย ซื้อเหล็กไปทำดำคันนี้แหละ อู้พ่อใหญ่เหลา เจ้าเบิ่งยางหลังเจ้าหน่อยนี่ <laughs> อู้ลูกพี่
นี่แหละกูไปฟรี
เออ
ฟรีมันก็ขาดองทีเลย
อู้ มันสิระเบิดได้ลูกพี่
มองของเท่
<laughs> อย่าว่าของอย่าว่าของแถวทางนี้พอได้อยู่แต่ว่าทางนี้มันมันมันฟรี
นี่แหละกูไปฟรีนี่ ฟรีมันก็ออกเป็นเส้นเลย
เออ
มันมันมันถือหินไหม
อืม
เย็น
เย็น
ไม่มีระเบิด
ระบายความร้อนด้วยน้ำ ไป
ขอขอบคุณเยี่ยมไหมจ๊ะ
<laughs>
นี่กล้องมัน
บ่มีดอกอู้อย่าว่าเหี่ยวกำแพงเขาเถอะอู้ลูกพี่ โหดเกินเนาะอู้ ลูกพี่คอยไหม เดี๋ยวสิมาซื้อเหล็กเพิ่นมีหมู่มาครับ <laughs> อู้แอร์ย่างเย็นเลยพี่น้องอู้แบบเฮ็ดดีแฮงสแน็คแจ็คเลย ไปเดี๋ยวเอาเขาไปซื้อเหล็กข้างในครับ อืม เหล็กย่างหลายวะ ราคาสั่งกิโลก็มีว่าซั่น
นาเทวดา
ฮะ
ว่าจะไปเสริมดามเอซี่มัน
อ๋อว่างคัสซี่นะ
อืม
คัสซี่มันกว้างเท่าไหร่
ได้อยู่ตัวหนาสามเนาะเอาไปเป็นดาบลูกกันนะ
ครับ
เอ้เนี่ย
ย่างหาเลยครับ มีเมทัลชีทด้วยสังกะสีเก่ากระเบื้องเก่า แต่ข้างในผมมีหลายครับบ่ทันได้ย่างเข้าไปเบิ่งเบิ่งแค่นี้ก่อนป๋าสิเอา ตัวนี้ไปวาง เสริมคัสซี ก็เดี๋ยวหาซื้อครับบ่รู้ว่าสิได้อิหยังไง อุ้ย มันจะดึงออกได้บ่ล่ะลูกพี่ <laughs> เออเออคุ้มคักเลยเออ เออ อู้ตายลูกพี่กู เรียบร้อยครับอู้จะสิได้ลิงครบพี่น้อง ย่างหายจนวิ่นมาอู้ เสียของ
กูนี่เอิ้นมาถือกล้องบ่
ถูกต้องอืม
นั่นนี่ คุ้มเลยเนาะ
ดูดยาอีกแล้วอู้
โอ้ยคนดูดเนาะ
อืม
ก็บ่มีนมใหญ่ดูดคือคนมาคนไว้ เออแต่มีนมใหญ่ดูดกูบ่ได้อยู่แม่มน่ะดูดเลย
ซื้อซับดีเบิดเกือบหมื่นครับ <laughs> ไม่ใช่เรา ซื้อแค่นี้หมดเกือบหมื่น เพื่อจะเอาไปเฮ็ดนี่ครับเอาไปเฮ็ดกระบะดำคันนี้แหละจะเอาไปทำดำ
เฮาก็ซื้อไปเบียร์ซื้อตรงไหน
ขับทางรถไฟ มัดอยู่ดีบ่ล่ะลูกพี่อีแห้งแท้ทางรถไฟแหม
นะ มันเหยียบแม่มดูเลยเฮา
อู้อู้
เออรถมันนิ่มเนาะ
อยู่อยู่เนาะ
โอ้ยไหลไปใส่มันหรอ
<laughs> วันนี้ลูกพี่พาเข้าเมืองครับมื้ออื่นเข้าป่า เห็นไหม มื้อนี้เข้าเมืองมื้ออื่นเข้าป่า
นอน นอนหนองป่า
เออน้องป่า
ไอ้แม่นจะปั้นจะพ่อบ่บ่ต้องไปตึกแม่มนี่
ไปบ่บ้าน
ไปซื้อรถนะฮะ
ไปซื้อรถ ไปซื้อรถอีกแล้ว เออ
อยากได้แม่คู่หน่อยแห้งอยู่
อยากได้แห้งเลยมั้ย ลูกพี่พาเข้าเมียงครับ
นี่เป็นอะไรที่ห่อเกียร์บ่มีคนใส่ เป็นอะไร
เออ
เออ เฮ้ยใส่ดีปานนี้บอก เอฟ ซี เลยซื้อเลยเฮาเกียร์จะโมด
ซื้อเลยวะ
เออ
นิสสันจะไปซื้อมาเมื่อคืนมา
อะไรสิ เออก็ละเสียเงินจะมันซื้อแดกน้ำมันก็แดกนี่สัน
<laughs> โอ้สู้รถลูกพี่ไปไหนวะ
เป็นไหน
แม่ว่ะพี่เราพามาดึงเหล็กพี่น้องอู้
แย่ย่อยแย่ยางเว้ย
คักเลย พอผ่านเลยวะ
เที่ยวตลาดนี่แม่ตะเกียร์นั่นยังไงอย่างนี้แม่
เที่ยวเที่ยวเที่ยวเมืองครับนี่เที่ยวเมืองผู้ใดหูแน่อยู่ไสนี่บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์ตัวเมืองบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสร้าง
สร้างหลาย
สร้างหลาย
สร้างอยู่นี่บ่เห็นคนเด้ ตั้งที่แสนรู้
สร้างสร้างที่แสนรู้พี่น้อง
เออ
บ่ยังไปใส่เทียบให้เราอ่ะ
บ่อยู่ท่าเดียวเลย พร้อมรบ
บอมลบ
กระดุกกระดิกไปได้รบปานนั้นเลยนั่น
ยายตีขิงไง
เออจริงๆบ่ได้เลย
โอ
แน่
้ สางสาง ไปเรานี่สร้างรัชกาลที่เท่าใดนี่
นะ
รัชกาลที่เท่ายัง
รัชกาลที่เก้า อ่า ไม่
เออสร้างรัชกาลที่เก้า
เออ ผมมีบ่
สุดยอดเลย
พระเจ้าเรียนมาจากไหน
ไปเรามาสร้างวงเวียนสร้างบุรีรัมย์เฮานี่รัชกาลที่เก้าเออ
เออ เออ
แก้ว
เดี๋ยว เออ
โอ้แบบไหนเนาะลูกพี่กูนี่
โอ้ พวกเขาเรียนคือเขาว่าพวกเขาก็ยกขึ้นด้วยมัน
เออ
บ่ผ่าน
เออเศร้าดูดยาแล้วยกขึ้น
รถมีแอร์แล้ว
เออพอแล้วอย่าเปิดแห้งไร
โอ้โห เดี๋ยวก็ถือว่าบ่สมศักดิ์ศรีเนาะแอร์บ่เย็นเสียยี่ห้อ
แม่นวะโอ้ของแท้ได้นี่
เสียยี่ห้อเกียร์จัมโบ้
เฮ้ยเราว่าสร้างรัชกาลที่เก้าเออ ของจริงเนาะ
ไปก็ไปเด้อ
โอ้โห ติดไฟแดงก่อนครับ เดี๋ยวเราจะดูพาไปดูสนามช้างอารีนาอีก โอ้โหคือออกไส้ออกหัวจะมาลูกพี่อู้ยยังวะ
เอา เอารถเล็กจะไปอยู่เล่นขัวไว้เดี๋ยวตำรวจจับข้ออีก
ป้ายทะเบียนก็บ่ติดเนาะอู้เทือนดีว่ะ โอ้นิ่มดีเนาะ เดี๋ยวอยู่บ้านคีนิสัน
เพื่อได้บ่ซื้อนี่ก็หมา
เฮ้ย บ้านคีนิสันอู้
เออมึงไปหาซื้อนิสสันนี่
ซ้ำขี้ขอนเลยได้ไหมเรา
ไม่ผ่าน
อู้
อืม
อู้รถผมนี่ซ้ำขี้ขอนเลยวะ
มันต้องแบบนี้
โอ้แอร์เป็นเย็นพวกเนาะอู้นิสสันข่อยบ่ได้เครื่องนี่เลยนี่ บ่ผ่านเลยวะ
เดี๋ยวถ้าได้ไม่คู่แล้วจังสิเอาไปเอาอีก
แล้วยังอีก
ตัวนี้เลย
โอ้เอาอีกแล้ว
แต่เราไปซื้อตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะไปได้แมคโคร
<laughs> ซื้อไมโครก่อน
เราต้องซื้อแมคโครก่อน
โอ้กูว่าละเล็กไป บอกอยู่ทั้งหลังสวกสอดทั้งหลังปุดปุ่นเลย
เนี่ยนี่นะหนูเรียนมา
โค้ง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 ลงไปโอ้
เขาต้องเหยียบขอบโค้งจะหน่อย
อ่า
ได้หรอ
เออโทรทัศน์ไง
ช้างที่แสนรู้ฮะดิ
สร้างที่แสนรู้
รัชกาลที่เก้า
สร้างรัชกาลที่เก้า ซ้ายเลยลงไป ไม่มีเราไปคนฟ้าไฟแดงเนาะนู่น
นี่ ได้ไปได้กลางก็ไปได้เก้าเออ บ้าบ่
ไป ไปเลยลูกพี่
เออเล่นใส่ยังไปได้เล่นกลางก็ไปได้เหรอมันก็แดงน้ำกันไปเนาะ
เขาให้ ใส่นะพานหู้ใส่หู้ใส่ไม่ใช่เราไปหู้กลางเลยเหรอ
บ่ห้องกลางมันโลก
หู้กลางแล้ว เอาโอเคครับผมรอติดตามคลิปหน้าครับสวัสดีครับ